สวัสดีครับ ถ่ายอ่ะ
ไปแล้ว
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนชาวเฟซบุ๊กกับโซเชียลแซม วันนี้เรามาล่องแพที่ น้ำตกไทรโยคใหญ่จังหวัดกาญจนบุรีครับ แล้วก็มีสมาชิกเยอะแยะไปถ่าย
ไหนเยอะแยะกี่คนแนะนำสมาชิกดิ
อันนี้หนึ่งโอ๊ตครับ แล้วก็มีตุ้มสูตรใหญ่ครับ ด้วย ไปถ่ายข้างในด้วย
ดูตูดสิครับ
ถ่ายตูดด้วยครับ
เอาแล้ว คนนี้คือใครครับ
ตอนนั้นเขา artist ครับ
นั่งทำอะไรวะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อย่าให้กูขยับกูกำลังจับ
ไอ้แก่ส้มตำไม่เอายางวงมาให้กูมั่งเลย
ทำอะไรคะ
กินน้ำค่ะ
น้ำมีผสมอะไรหรือเปล่าคะ
น้ำเปล่าค่ะ
วันนี้พกแม่บ้านมาด้วยอ่ะ